กินส้มตำกันจ้า ใส่พริกจักเม็ด ใส่แค่นั้นแหละเด้อ แม่กินเผ็ดบ่ได้
แม่จะใส่อันนี้ไหมคะ
อะไร
กระเทียม
บ่ บ่มักกิน
บ่มักก็บ่กิน
มื้อนี้เฮ็ดข้าวเหนียว
มันกระเด็นแท้
น้ำเห็นเนาะ ลองมันโดนตาเด้อ <laughs> เพิ่นอยากออกมา เดี๋ยวอันนี้เซาฮ้อนจังให้ออก
ตัวปะนะ
พอได้ละ ฝรั่งตำส้มตำให้กิน แม่นหยังอะนะ ปลาแดก
เออ
<laughs> เว้าพ่อแม่
ไม่เผ็ด
เว้าดังๆ
ค่ะ บ่ฮู้เด้อสิแซ่บบ่ เมื่อกี้นี้เห็นปลาแดก โอ้โห
ปลาแดกลุลง
ปลาแดกลงหลายเลย
ใส่ผงนัวตัดแหละ
แม่น ใส่น้อยเดียว บ่ได้ใส่หลาย
คนตำมันเลิศอยู่แล้ว
แม่น อยู่ที่คนตำ อยู่ที่ครกพร้อม
บ่เปลือกเด้อ แม่บ่มักกินเปลือก
จ้า มันสิขมเนาะ ถึงบ้านเสร็จก็มาทำเลย
หุ่งแพงๆ
แพงอยู่
โลละ 16 17 พุ้นน่ะ เอามะเขือเทศใส่อีกนะ ใส่หลายๆ โลดแม่มักกิน
ก็สิใส่มืดเนี่ยแหละค่ะ
ยอกให้มันแตกๆ เด้อ
จ้ะ
น้องสกายทำส้มตำปูปลาร้าให้กินจ้ะ
เอ๊บ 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 แซ่บอยู่บ่นี่
มีการจิ้มอีก
บ่ต้องจิ้มก็ได้นี่ เดี๋ยวก็ต้องดูดฝุ่นใหม่
<laughs> ฮู้อยู่แล้วว่าเธอเฮ็ดหยังเธอก็ต้องดูดใหม่หมด
อึ๊บ อ๋อ แม่
ตำส้มตำต้องตำในพื้นนะจ๊ะ มันจะได้บ่สั่นสะเทือน
มันถนัดด้วยแหละ
มันถนัดจ้ะ
ถนัดพร้อม อึ๊บ
ใครมาให้กำลังใจ ใครอยู่ข้างหลัง หืม อุ้ยใครนั่นน่ะ อุ้ย มุน อยากชิมก็ชิมไม่ได้ละเด้อ
นี่กินอันนี้ได้ดิบนี่
พริก5 เม็ดพอ แซ่บบอ
Alkoiko sua väsyttää? Tää. Alkoiko sua
ซิมดู
มันจะเผ็ดสำหรับแม่หรือเปล่า
5 เม็ดนะ
หนูตำละเอียด
พอดี เฮ้ยแซ่บอ่ะ พอดีเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วคนมีฝีมือ
ตักใส่จานเลย
ไอ้เมื่อ เสียดายของ
ให้ลงให้มืด ส้มตำปูปลาร้าฉบับน้องสกายค่ะ เดี๋ยวนี้อยากกินให้ตำเองเด้อค่ะโบตามใจเด้อค่ะเด้อ
อืม
Totta.
เก็บข้าว นี่ มีข้าวเหนียว มงหุงมาค่ะ ท่าตำ ท่าตำอุ้ย นี่เพิ่นอยากกินปลาดุกย่างก็อบเอา แล้วก็ สั่ง น้องเขาทำนั่นนี่สั่งมา หนังไก่อ่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว ออสการ์ชอบกินข้าวเหนียว ระวังสิไปคว้าตำมะฮุ่งกัว ไง พ่อกระได
Taas se äiti huutaa.
<laughs> บ่ได้เบิ่งลูกเลยได้เดี๋ยวเนี่ยอยู่บ้านกันจ้ะไม่ได้ไปไหน ไปงานมาที่ตั้งขาตั้งก็หาย ขาตั้ง เฮีย ได้ไหม มากินส้มตำน้ำกันพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ย่างปลาดุก แต่ไม่ได้ย่างหรอกอบเอา นี่ มีข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียว นั่นตกใจอะไร กินเป็นบ่ น้ำลายไหลเลย น้องสกายตามอร่อยนะ หนูต้องเลื่อนอันนั้นมาให้แม่นั่งอันนี้ เอาสกายเลื่อนมาทางนี้ <laughs> พ่อก็ออกไม่ได้ สกายก็เลื่อนมาทางนี้สิลูก
Äiti Oskarille ส้มตำ
หืม
Eiku tota riisiä.
Iskä se voi itse ottaa. Tai sillä tekee vaan pieniä paloja, niin sitten se ottaa itse käsin. Ainakin tuolla.
มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน นี่มันจะไม่ได้เห็นเมดดอกเพราะว่า เจเจล่ะ
บิบิให้น้องใส่จานแล้วน้องก็กินเอาเอง กินเลยเด้อปลาดุกนี่
กินแล้วไหม
โอ้ยฮ้อนอยู่เด้
โอ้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 
Kiva stretchää syömään.
เอ
Jos se tulee.
ป๊าก็ไป
Tää?
เที่ยวเฮินดิปลาดุก อุตส่าห์เปิดสูตรใน YouTube
อืมไม่ขม
สูตร YouTube
บ่ขมบ่ขม
อหย่างบกขม
ปลาดุก
ปลาดุกมันจะไปขมอย่างลูก
บางทีมันขมนะ
เหรอ สูตรมันทำไม่เหมือนกัน แม่ดูอุตส่าห์ดูใน
ที่ไทยบางอันบางตัวขมเนาะ
YouTube เหรอ
อืม
Ota vaan.
หนังไก่อยากกินตั้งแต่นานแล้ว สั่งมา โลละ60อร่อยมาก
Onko se vähän hassu?
มาเด้อมากินน้ำกัน
Tuntuu.
ไม่ได้ปรุงเลยนะอะไรนะแบบแม่นเลยมือแม่นเลย
อืม
ข้าวเหนียวอ่อนๆออสการ์มากินข้าวเหนียว
Ota, ota.
ออสการ์ตัดผมแล้วหล่อมาก ขอบคุณค่ะว้าต้อยเน้นพุ่งดินให้มามิหน่อย
อีหลาตั้มเป็นตาแซบกว่าแม่
เออแม่ตามเป็นเบอร์แซ่บ มันตำแซ่บๆ เด้ พี่ต้อยอะ เล็กไปสดเลย ตำแซ่บกว่าแม่อีหลี
เอสกาเบิ้ง แม่เฮ็ดหยังเนาะ
Nyt uskalla ottaa sieltä.
สดต้นว่าส่วนตัวตะบึ
แซ่บแบบปลาดุก แม่ล้างตั้งหลายรอบ
บอกข้าวนะ
ได้ปลาดุกมาจากร้านเอเชีย ตัวบักใหญ่
ๆ คือที่แล้วไปบ่ได้เห็นนะ บ่มีเด้
แม่ถาม มันมีตลอดเลยอะ แม่ถามคนขาย
Hyvä.
มันนี่สบายสบาย
อะไรจิ
ได้สามตัว
มาละ
ไม่ต้องมาจับของหมามีเลย นี่ของที่ไหนอยู่เนี่ย กินกับผักอันนี้มาก
Oskar.
มา มากินน้ำกัน
เป็นจังไดนี่
Ai sä et voi omin käsin ottaa sieltä.
แซ่บดิ
หันไปทางนู้นนะ ทางอีหลานนะ กล้องระวัง
Onko se niin sotkusta puuhaa?
แล้วมองเห็น ไปเมืองไทยเนี่ยจะได้ซื้อขาตั้งมาซื้อ 10 อัน
นั่น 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 ซื้อ 10 อันก็เหี่ย 10 อันนั่นแหละ
เออ มีจักอันก็ไม่เหี่ยหมด
เอาอย่างครับ
เอาอย่างครับลูก ลูกเอาอย่างครับ
มันก็เบิ่งโทรศัพท์นี่แหละ
อ่ะ อ่ะ ไม่ให้เล่น นี่มันหมักกดอันนี้ ระวัง
นั่นเดี๋ยวก็ตกเหี่ย
มันตกแล้ว ผักนี่แซ่บๆ ได้เวลากินกับส้มตำ ไม่เอา ก็จะกัดแบบเนี้ย เอาข้าวเหนียวเนี่ย ลูกกระกวน ได้ยินเสียงหย่ำบ่
กรอบ
กรอบแฮง
ปลาดุกก็กรอบเลย
อบเอามันสิง่ายกว่าย่าง ปลาดุกอบ
Ja sä et suostu koskea siihen.
กาก้าอย่าทำมาเป็นกระแดะนะครับ กาก้าเคยเอามือจกข้าวเหนียวตั้งหลายรอบ
ขนาดพริกจักเม็ดวะ สี่ห้าเม็ดหนึ่ง ยังเผ็ดเลยอ่ะ บ่ได้กระแดะเด้ เดี๋ยวนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้อ่ะ ปลาดุก ปลาดุก กินหัวมัน หัวปลาดุก เอ้ย ร้อน หัวปลาดุก ชอบกินหัวมัน บ่นอะไร
Hyvä. Se lisää.
ต้องขอบคุณ Google นะคะ ขอบคุณ YouTube <laughs> ที่ทำให้เราทำอาหารเป็น มีสูตรทุกอย่างค่ะในนั้น จากคนทำอะไรไม่เป็นทำเป็นทุกอย่าง ไม่ได้ทุกอย่างหรอก ทำเป็นโดยที่ไม่ต้องถามใคร เปิด Google
แต่เราไม่tarvitse kaikki kerralla laittaa
มาเด้อ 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 กินนำกัน
Se on suu tyhjä.
Varo, varo. Se katse on tässä.
เผลอบ่ได้เด้อ บักน้อยๆ เนี่ย
บุ้ง
เออ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเลย ต้องระวังมัน เอาไปเล่น
ไปนั่ง istu ดีกว่า istu ดีกว่า
Istu kunnolla.
ชึบ แล้วมามีก็จะล็อกไว้ ล็อกเธอไว้
ว่าไง
เอานี้ไหม
นี่นะ นี่มันมีแล้วนะ
แซ่บบอ เอานี่ โอ้ย ลืมมาเผ็ด มือเผ็ด
โอ้โห
Like to biting. สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า มา มากินส้มตำกันจ้ะ น้องสกายตำส้มตำให้กิน
Nyt pidetään tauko. Ei kaikki kerralla.
แม่เป็นคนนครพนมจ้ะ คนอีสาน คนนครพนม อยู่จังหวัดนครพนม อำเภอเมือง บ้านอยู่หน้าสนามบินเลย สนามบินนครพนมเลย
Oskar.
กลับด้านปลาดุก ปลาดุกเหลืองน่ากินมาก
มันคือเหลืองอะไรอ่ะ
แม่ใส่นี่ไงขมิ้น ติดตามแม่ในติ๊กต็อกมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ตอนนี้เล่นหลายที่ ติ๊กต็อก ยูทูบ เฟซบุ๊ก แต่ละวันไม่รู้จะไปเว็บไหนก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ติดตามแม่เด้อ แม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด เขามีลูกน้อยเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์สด What did you doing?
Mä sanon, tulee
ลองดู
syömään.
รอดูแม่ดูน้องสกายเรื่อยๆนะคะ
<laughs> ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้ก็จะลงคลิปลงอะไรบ่อยๆหน่อย ที่ TikTok
So I can't stop.
สุดหล่อ ดูขานาง
โอ้โห มันกินกันอิ่มตั้งนานแล้วเนี่ย
เออหันไปเลยทางหน้าอยู่นอก
แต่มันแสบเดีย
แล้วแต่ไป เดี๋ยวขออนุญาตดูแลลูกชายคนน้อยก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะคะ ไปทางสกายหน่อย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย เจอกันนะคะ
ตรงไหนตรงไหน
จ้ะ